รุ่งแจ้งแสงสูนหมุนส่องพองใส สาดส่องแสงทองอำไพ ยามฟ้าอุทัยไขแสงแดงเรือ กาวาวเราร้องก้องไกลไกลขันคล้าวเจือปักสินร่อนบินหาเหยื่อเมื่ออรุณได้เลิกเบิกฟ้า
ขุนเขาลาวป่าวันนาวิถีสัตว์น้อยใหญ่มากไม้มีลิงข้างชะนีแผดร้องก้องป่า เสียงมันลำร้องแอบโอยโอดโอยโอยมา เสมือนเตือนให้รู้ว่าจวนถึงเวลาใส่บาตรยามเช้า
พระภิกขาจารย์ทั่วยานไกลไกล เห็นจีวรเรื่องเรื่องสวัยเสมือนพาใจให้คลายร้อนราว สาวกพระพุทธองค์หมู่สงฆ์ทรงศีลนานนาวหาใครที่ไหนกันเล่า เกินพระคุณเจ้าเท่าเทียมชนาย
อุสาฟ้าชื่นตื่นมาทำบุญใส่บาตรตอนลุ่งอรุณเป็นเนื้อนาบุญหนุนน้อมนำให้ รับโชคอุดม ลื่นลมได้บุญสมใจ แสงสูนหมุนมาวันใหม่ตื่นขึ้นเร็วไวเพื่อได้ทำบุญ
พระภิกขาจารย์ทั่วยานไกลไกล เห็นจีวรเรื่องเรืองสวัยเสมือนพาใจให้คลายร้อนราว สาวกพระพุทธองค์หมู่สงฆ์ทรงศีลนานนาว หาใครที่ไหนกันเล่า เกินพระคุณเจ้าเท่าเทียมชนาย อุสาฟ้าชื่นตื่นมาทำบุญ ใส่บาตรตอนรุ่งอรุณเป็นเนื้อนาบุญหนุนโน้มนำให้ รับโชคอุดม รื่นรมได้บุญสมใจ แสงสูญหมุนมาวันใหม่ตื่นขึ้นเร็วไวตั้งใจทำบุญ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปีเก่าก็ผ่านไป ปีใหม่ก็ย่างกลายเข้ามาทุกขณะ ปีเก่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นทางทิศตะวันออกหมุนไปทางทิศตะวันตก ปีใหม่ก็เหมือนกัน ขึ้นทางทิศตะวันออกก็หมุนไปตามทางทิศตะวันตก ดวงดาวก็ขึ้นในเวลากลางคืน พระอาทิตย์สว่างกลางวัน พระจันทร์สว่างกลางคืน แต่ว่าที่ไม่มีอะไรหมุนกลับมาอีกก็คือวัยของเรา วัยมาจากภาษาบาลีว่าวยะแปลว่าความเสื่อม เสื่อมทั้งอายุ เสื่อมทั้งวัย เสื่อมทั้งกำลังวังชา แต่ถ้าเราประมาทเสื่อมทั้งคุณงามความดี เสื่อมทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเกิดมาอายุมาก แต่ว่าไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้เลย ทานไม่เคยให้ ศีลไม่เคยรักษา ภาวนาไม่ได้เจริญ คนประเภทนี้เรียกว่าตโมตมะปรายโน มืดมาแล้วยังไม่พอยังมืดไปอีก เราต้องมีสติมีปัญญามาพิจารณากันนะ พระพุทธองค์ตรัสว่าสุขาสัทธรรมเทศนา การแสดงพระสัทธรรมเนี่ยนำความสุขมาให้ ธรรมของสัตบุรุษย่อมผุดพล่อง ไม่บกพร่องโสภาสิกขาสาม การแสดงธรรมนี้ย่อมดีงาม ส่องเนื้อความเข้าในหัวใจคน ผู้แสดงผู้สดับธรรมจับจิต ต่างครุ่นคิดคืบสร้างทางกุศล ความทุกโศกสูญหายคลายกังวล ดวงกมลสุขใส ไปยืนยาว อันนี้ก็เป็นเรื่องของ พระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว การศึกษาพระธรรมคำสอนนำความสุขมาให้ ความสุขในโลกนี้ก็ต้องอาศัย อาศัยปัจจัยสี่นะมีผ้าผ่อนท่อนสบาย สบงจีวร กุฏิวิหารศาลาการประเรียนนี่ความสุขในโลกนี้จะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยปัจจัยสี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่ความสุขทางด้านจิตใจก็ต้องอาศัยพระธรรมคำสอนเป็นเครื่องอบรม บ่มนิสัย จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้บุคคลผู้สร้างคุณงามความดีได้มีที่พักแรมทางด้านจิตใจ การสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจมันต้องสะสมต้องอบรมนะต้องพูดต้องแสดง ทำบ่อยๆคิดบ่อยๆโอ้กว่าจะเกิดความรู้ความเข้าใจไม่ใช่ของง่าย ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะต้องสร้างบารมีมาถึงสี่อสงไขยกับด้วย แสนมหากัป กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของง่ายเลยนะ พระพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีมาถึงกับสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป แต่ว่าการ สร้างสาวกบารมีญาณอย่างอัครสาวกอย่างพระโมคคัลลาหรือพระสารีบุตรเนี่ย ต้องสองอสงไขยกับแสนมหากัป แต่สาวกปกติสาวกบารมีญาณเนี่ยสามหมื่นปีนะ นี่เป็นการสร้างบารมีอันเป็นไปติดต่อ พระเถระบางรูปเนี่ยสร้างบารมีมาทุกภพทุกชาติ กว่าจะได้บรรลุเป้าหมาย ถึงบทสุดท้ายแห่งชีวิต บารมีกว่าจะบริบูรณ์นั้นโอ้เรามาดูเลยมากมาย เราก็ต้องสะสมต้องอบรมกันไป ถ้าเราไม่สะไม่สมไม่อบรมแล้วมันก็ยาก อะไรก็ตามถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดมันก็ไม่เป็นความชำนาญก็จะไม่เกิด แม้แต่การอ่านหนังสือหนังหาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาแต่ละชาติ ต้องฝึกหัดกว่าจะขีดเขียนเป็นตัวหนังสือ เมื่อเป็นตัวหนังสือก็ยังอ่านไม่ออกอีก ก็ต้องมาฝึกวิธีการจำ กว่าจะจำได้แล้วมาอ่านออกแปลได้ เข้าใจความหมายต้องใช้ความเพียรไม่ต่ำกว่าสิบปี นี่ความชำนาญจึงจะเกิด แต่เรื่องใกล้ตัวเองเช่นเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องกายเรื่องใจ ใจไม่ค่อยคิดถึงนะ โทษเถอะขอประทานอภัยท่านผู้ฟัง ถามว่าวันนี้เรารู้ไหมว่าเราหายใจเข้ากี่ครั้ง หายใจออกกี่ครั้ง เราไม่เคยสังเกตเลยนะ นี่จะเรียกว่าประมาทหรือไม่ประมาทต้องนึกคิดดูเอาเองก็แล้วกัน คนประมาทคือคนไม่ขาดการเจริญสติ แต่คนไม่ได้เจริญสติก็คือคนประมาท หายใจเข้ากี่ครั้งเราก็ไม่รู้ หายใจออกกี่ครั้งเราก็ดูไม่ออกเพราะเราไม่ได้กำหนดเลย ถามว่า วันนี้เราทานอาหารเคี้ยวข้าวคำหนึ่งกี่ครั้ง เราก็ไม่เคยกำหนดเลย ว่าอาหารการกินที่เราเคี้ยวไปคำหนึ่งกี่ครั้งเราไม่เคยกำหนดเลย ถามว่าจะชำนาญไหมไม่ชำนาญหรอกเพราะว่า เราอยู่ด้วยความหลงลืมสติ เมื่อเราอยู่ด้วยความหลงลืมสติอยู่ด้วยความหลงความไม่รู้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำความชำนาญให้เกิดขึ้น แต่ว่าความชำนาญมันจะเกิดขึ้นต้องอาศัยการกระทำบ่อยๆนะฟังก็ฟังบ่อยๆ เจริญสติต้องระลึกบ่อยๆจนระลึกเป็นฐานที่ท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน เราต้องพัฒนาคำว่าพัฒนาก็ทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อมันมากทำให้มากมันได้ ได้จุดหมายปลายทางได้เข้าขั้นมันก็เจริญเต็มที่ ส่วนมากมันเต็มทีเหลือเกินนะปฏิบัติก็เต็มที นอนก็เต็มที แต่ว่าจะลุกขึ้นเดินไปปฏิบัติทำโอ้มันยากเหลือเกินเหมือนกับเอาหินลูกเท่าภูเขามามัดคอไว้ลุกไม่ขึ้นนะ บางทีลุกขึ้นแต่ก้นแต่หัวอยู่ที่หมอนนะ เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้ความชำนาญจึงไม่เกิด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงธรรมะปฏิบัติต่อกัน พูดถึงธรรมะปฏิบัตินี้มันเกื้อกูลแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ถามว่าการปฏิบัติธรรมอันเป็นธรรมที่จะนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ ต้องเจริญวิปัสสนา วิปัสสนานี้ต้อง ให้เข้าใจว่าเราจะออกจากอะไร ถามว่าเจริญวิปัสสนาแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเมื่อเจริญวิปัสสนาผลที่เกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนาแล้วมันรู้แล้วมันได้อะไรขึ้นมานี่ วันนี้เราก็มาพูดมาคุยกัน บางคนก็คิดว่าไปเข้าปฏิบัติวิปัสสนาจะเห็นนรกเห็นสวรรค์ กลับมาบ้านและจะค้าขายเจริญเออมันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องกันเลย ที่ว่ามันคนละเรื่องก็เพราะว่ามันคนละเรื่องจริงๆถ้าเราหวังการค้าการขายเจริญเราก็ต้องตรวจเช็คดูซิ ว่าการพูดการจาของเรามันเข้าท่าหรือเปล่า การพูดการจาแต่ละคำนะมันเหมือนกับไล่แขกออกจากหน้าบ้านอย่างนี้ก็ไม่น่าไปทำธุรกิจการค้าการขาย ต้องถามคนข้างๆเคียงว่าทำไมฉันทำอย่างนี้มันจึง มันไม่เจริญก้าวหน้าจะเป็นเพราะเหตุผลใด กระจกเงามันจะเป็นประโยชน์ต้องเอามาส่องมาดู เราจะรู้ว่าตนเองเป็นเช่นใดเพื่อนฝูงที่เราอยู่ข้างๆนะเขาจำแนกแยกเราได้ บางทีเราพูดไปคำพูดมันหยาบเหมือน